สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมาเล่น stage พิเศษนะอัดป้อมมันว่าจะได้ไหม มาดูกัน เน็ตผมกาก <coughs> เน็ตผมกากแป๊บหนึ่งนะ เลือกคนไหนดี คนไหนที่เก่งๆ สองคนนี้ <coughs> ไม่รู้ผมว่าเขาอัดป้อมเปล่ายังไม่รู้เลยอะ นี่ได้เพื่อนมาช่วย ผมใช้วิธีอัดป้อมมันสู้ไม่ไหวแน่นอน คุณตัวผมนะไม่ไหว อัดป้อมทีละนิด ผมใส่เกียร์6ดาวนะแต่มันไม่ใช่เกียร์ของไอ้แหวนนั่นอะ ผมมีใช้ไอ้กล่อง กระเป๋าอะกระเป๋า เย้ มาดูกันว่าได้ตัวอะไร ดูกันนะ เย้ ขอบคุณครับที่รับชมแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย